ท่ามกลางเสียงปืนและระเบิดที่ดังก้อง มันมีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่ดังยิ่งกว่า นั่นคือเสียงจากหัวใจของบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ อย่างคุณหมอโหน่ง แพทย์หญิงจากโรงพยาบาลโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษที่ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกที่อัดอั้นตันใจ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือฝันร้ายที่ลืมไม่ลง คุณหมอเล่าว่าในระหว่างการปะทะท่านต้องทำการผ่าตัดผู้ป่วยจำนวนมากในห้องฉุกเฉิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะมีผู้ป่วยทะลักเข้ามาไม่หยุด แต่เจ้าหน้าที่มีน้อย ผู้ที่อพยพมาก็ได้รับอุบัติเหตุจนเสียชีวิตไปหลายคน บางคนเกรงใจโรงพยาบาลไม่ยอมเข้ามารักษาจนอาการหนัก ถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นตอนตีสามและที่เจ็บปวดที่สุดคือ บ้านของคุณแม่หมออยู่ห่างจากชายแดนแค่ ห้า กิโลเมตรทำให้ท่านต้องทำงานไป กังวลถึงความปลอดภัยของพ่อแม่และลูกสาวไปพร้อม ๆ กัน และความอัดอั้นทั้งหมดนี้ก็ได้ระเบิดออกมาเป็นคำพูดที่เด็ดขาดและชัดเจนที่สุด คุณหมอโหน่งได้ฝากบอกไปถึงใครก็ตามที่ยังโลกสวยอยู่ว่า หยุดเรียกร้องเพื่อเขมร เพราะเขมรมันทำร้ายประชาชนไทย หยุดที่จะดูแลคนเขมร เพราะมันไม่เคยเห็นหัวคนไทย นี่คือเสียงจากบุคลากรด่านหน้าที่ต้องมารับมือกับผลพวงจากความโหดเหี้ยมของกัมพูชาโดยตรง แต่ท่ามกลางความโหดร้ายก็ยังมีเรื่องราวที่น่าประทับใจเกิดขึ้น ทั้งคลิปของเด็กอนุบาลลูกชายของทหาร ที่แสดงความเคารพธงชาติอย่างถูกต้อง จนได้รับคำชื่นชมว่าเป็นสายเลือดทหารที่แท้จริง และเรื่องราวของช่างศักดิ์บอพัทยาที่ได้ทำการสักชื่อทหารไทยผู้เสียสละชีวิต เพื่อสดุดีวีรกรรมของพวกเขา ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพที่ออกมาจากหัวใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยอีกมากมาย และเราต้องไม่ลืมว่าผู้เสียสละไม่ใช่แค่ผู้ที่เสียชีวิต แต่ยังรวมถึงทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ทั้งผู้ที่บาดเจ็บ ผู้นำชุมชน และชาวบ้านทุกคนที่ต้องทิ้งบ้าน ไปใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในศูนย์พักพิง แม้จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่มีที่ไหนสุขสบายเหมือนบ้านของตัวเอง และในตอนนี้สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group ก็ได้เป็นสื่อกลางในการเชิญชวนพี่น้องคนไทย ร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือประชาชนและทหารที่ได้รับผลกระทบ โดยท่านสามารถบริจาคผ่านบัญชีช่อง แปด ปันน้ำใจ ธนาคารกรุงเทพ สาขาถนนดินแดง บัญชีกระแสรายวัน เลขที่ หนึ่ง สอง แปด สาม สาม ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ย้ำว่าใช้บัญชีนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ เพราะความเสียหายมันไม่ได้มีแต่บ้านเรือน แต่ยังรวมถึงไร่นา สัตว์เลี้ยง โรงเรียนและโรงพยาบาล และที่สำคัญที่สุดคือ รายได้ที่ขาดหายไป ซึ่งเงินบริจาคของทุกท่าน จะเป็นส่วนสำคัญในการเยียวยาบาดแผลจากสงครามในครั้งนี้ และช่วยให้พวกเขากลับมายืนได้อีกครั้ง คุณรู้สึกอย่างไรกับคำพูดของคุณหมอหน่งที่ว่าหยุดเรียกร้องเพื่อเขมร และคุณอยากจะส่งกำลังใจอะไรถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามครั้งนี้บ้าง คอมเมนต์มาแสดงพลังของคนไทยกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ